ผลไม้โอชา น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอกนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มากัน อาจารย์ที่
ชื่นใจ
ทักหน่อยทักหน่อย
ครับ ครับก็ขอต้อนรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆและพร้อมด้วยครอบครัวทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมสังสรรค์ที่บ้านสังบีชรีสอร์ทในปีนี้
ครับ ครับ
โดยมีระยองเป็นเจ้าภาพ
ระยองเป็นเจ้าภาพครับ
ครับกับ
ปีที่แล้วเราไปตราดกัน
ไปตราดกันมา
วันนี้เรามาที่ระยองเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหน
ครับ นั่นสิ
นะครับแต่ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาตรงนี้เดี๋ยวในส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับผม
เรามีเพื่อนเราหลายหลายคน
ฮะ
ได้จากลาไปก่อน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนว่าเดี๋ยวในช่วงก่อนจะเข้าพิธีการ
ฮะ ครับ
ก็เชิญพวกเราได้ ยืนขึ้นไว้อะไรสำหรับเพื่อนๆที่จากลาแต่ตอนนี้ขอเรียนเชิญเข้าทุกคนได้เข้าโต๊ะกันก่อนนะเอา
ครับผม
ระยองอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยระยอง
ระยองครับระยองบรรจบก็ระยองป่ะ
จัน อยู่ไหนเอ่ย
จันอยู่ไหน
ตราดครับตราด
<laughs> ตราดอยู่นู่นตราดอยู่นู่นโอ้โหเพียบเลย
โอ้ ตราดอยู่นู่นนะครับชลบุรี
<laughs> โอ้
โอ้โหชลบุรีสุดยอดเลย
ครับ
ฉะเชิงเทรา โอ้โห
โอ้โห
เอ๊ะ ฉะเชิงเทราเสียงดังมาหมดไหนระยอง
น่าน
เอ๊ะระยองแล้วทำไมฉะเชิงเทรามันส่งเสียงด้วยวะนี่อ้าวนะครับ
<laughs>
ก็ถือว่าวันนี้เรามาเป็นกันเองนะครับ
ครับผมดีใจมากเลย
ก็ในส่วนหนึ่ง ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวในทางฝ่ายนู้นใครเอาอาหารอะไรมาจดไว้ในนี่หรือเปล่ายังไม่มีนะในนี่ไม่มีเดี๋ยวจะขอบคุณก็หลายท่านผมอาจจะจำไม่ได้
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณจันทรนะครับก็มาทุกปี
อือฮึ มาทุกปี
แล้วก็เจ้าพ่อเมืองจันทร์ครับ
ฮะ
เจ้าพ่อเมืองจันทร์เอาข้าวเหนียวมาทุกปีเดชานะครับ
ข้าวเหนียว ครับดันเดชา
ปีก่อนมาทุกจังหวัดก็ไป
ครับ
นะครับก็เอามาอีกหลายหลายท่านเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญแล้วก็ขอขอบคุณ คนที่อยู่ข้างๆผมนะครับน้ำอมฤตนะครับอาจารย์ทิศเดี๋ยวอ้าวนะครับน้ำดูนิดนึงผู้อุปการะคุณผู้อุปการะคุณ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณแอล ครับ
เดี๋ยวผลไม้เนี่ย ครับเชิญได้นะครับตอนไหนที่จะทานผลไม้เขาบอกว่าถ้าสุขภาพจะแข็งแรงเนี่ย เราต้องทานผลไม้ก่อน นะครับทานอันนี้มันเป็นงานวิจัยใหม่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นมังคุดลองกองเอาไปทานกันครับเอาไปทานกันได้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเดี๋ยวอาหารก็ค่อยทยอยออกมาแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับมาร่วมโต๊ะเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพิธีกันอ้าวอาจารย์ผิด
ครับผม
ดูซิว่า
ผู้มีอุปการะคุณนะฮะ
ผู้มีอุปการะคุณมีอะไรบ้างครับ
ครับทั้งหมดผมจะเรียนรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
คุณเอกชัยนะฮะกล้วยไข่ แล้วก็กล้วยหอม2 เข่ง
ปรบมือเอกชัยหน่อยเพื่อนไม่รู้จักยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเอกชัย
คนไหนคนไหนอ๋อ
นู่นครับอยู่ทางนู้นครับเอกชัยสรรเสริญครับ
เจ้าของกล้วยไข่และกล้วยหอม
ครับ
คุณเพียงใจนะฮะคุณเพียงใจเบียร์1 ลัง
เพียงใจก็ไม่มีใครรู้จักคุณเพียงใจอยู่ไหนครับ
อยู่ไหน คุณเพียงใจ
อยู่นู่นอยู่ด้านหลังครับ ครับ
<laughs> แล้วก็ เอ๊ะคนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใครอ่ะใคร
คุณสถิตฮะคุณสถิต
อ้าวคุณสิทธิ์หวานละลื่นเอาอะไรมาครับผมไม่รู้จัก
เบียร์ไฮเนเก้น3 ลัง
ไฮเนเก้น3 ลังเอาปรบมือหน่อย
มันคนไหนกันนะไอ้คนนี้
เอาคนไหนนะอ้าวต่อไป
ครับ คุณนันทวันนะฮะโอเลี้ยง15 ขวด
นันทวันนายเจ้าแม่อ้าวนันทวันมาตรงนี้
อ๋อคุณนันทวัน
นันทวันไม่ได้ฮะเอายืนขึ้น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  อ้าวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
ครับ
ถ้าใครไปไหว้หลวงพ่อ ถ้าร้อนก็ไปถามแถวนั้นร้านนันทวันอยู่ที่ไหน
ครับ
เมียจ่าอะไรนะจ่าวุฒิ เดี๋ยวเขาเรียกกันจ่าอะไรไม่รู้ผมไปหาจนเจอผมไปทุกครั้งตอนนี้ รู้จักไปถึงลูกสาวผมไปถึง โอเลี้ยงหนึ่งถุงชงเสร็จฟักตังแม่สั่งไว้ว่าไม่ให้เอา นะครับปรบมือกับนันทวันด้วยครับ
ครับนะฮะคุณนันทวันคุณเอ๋ข้าวต้มตราดนะ 50 ห่อ
เอ๋อยู่ไหน
คุณเอ๋คุณขวัญใจฮะ
ยืนหน่อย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 อ้าวปรบมือเอ๋หน่อย
ยืนหน่อยยืนหน่อยนะ ครับ คุณประภัยนะฮะกุ้ยช่ายเนี่ย50 กล่องนะคุณประภัย
ประภัยอยู่ไหนเอ่ย
คุณประภัย
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ อ๋อของฝฉ.ฉะเชิงเทรา
ของฝฉ.ฉะเชิง
เอาปรบมือให้กับฉะเชิงเทราด้วยครับ
ครับผม คุณบัวแก้วนะฮะจากตราดเมี่ยงคำ200 คำ
โอ้โห ไหนนั่นบัวแก้วบัวแก้วอยู่ไหนเอ่ย
ไหนคนไหนฮะคนไหนเอ่ย
บัวแก้วอยู่ไหนเอ่ย
คุณบัวแก้ว
เอายืนหน่อยยืนหน่อย เพื่อนบางคนไม่รู้จักอ้าวอยู่โน่นอยู่โน่นครับบัวแก้วนะขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
คนสวย อร่อยมากเลยนะครับ คุณฟุ้งนะฮะคุณฟุ้งจากเชิงเทรา
ฟุ้ง เพื่อนฟุ้งอยู่ไหนอ้าวนู่นครับชูแก้วมาเลยปรบมือฟุ้งไงเอาอะไรมาเอ่ย
มะม่วงน้ำดอกไม้ ครับ ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้1 ถุง
มาม่วงน้ำดอกไม้อร่อยมากครับชมว่าอร่อยมากครับขอบคุณมาก
ครับอร่อยฮะ คุณจันมุทิมานนะฮะทุเรียน10 กล่องโอ้โห
อะไรนะ
ทุเรียน10 กล่องฮะคุณจันมุทิมาน
อ้าวทุเรียนนะ
ครับทุเรียน 10 กล่อง
แล้วจันอยู่ไหนอะจันอยู่ไหนอะ
จันอยู่ไหนฮะ
อ้า
อ้าว
ว
ไม่
ครับครับโอเค
แล้วก็คุณเดชานะฮะ คุณเดชาจากจันทบุรีข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
อ้าวเดชาอยู่ไหนครับยืนบางท่านไม่รู้จักครับเดชาครับ
นะคุณเดชาคนไหน
เจ้าพ่อบ่อพลอยจันทร์ครั้บนะครับโอเคครับขอบคุณมาก
โอ ครับผม พร้อมด้วยเค้กวันเกิดนะฮะ
ครับ
150
150 ชิ้น
กับอีกหนึ่งก้อน
ไอ้หนึ่งก้อน
นะฮะอันนี้เป็นของเป็น
ครับ
เค้กวันเกิดนะครับ
ครับ อะไร
คุณจันทร8 ริ้วขนมชั้น4 ถาดโอ้โห
จันทรอาบน้ำเสร็จหรือยังไม่ทราบครับจันทรครับ
เมื่อกี้ยังตักอยู่นู่นนะฮะ
อ๋อนี่จันทรอยู่นี่
นะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาอะไรมานะอะไร
เป็นขนมชั้น4 ถาดเหมือนกันครับอร่อยมากเลย
ขนมชั้นเนาะ ขนมชั้น ครับ
แล้วก็คุณสุเทพนะฮะวงกุผาดเรานี่ก็ยำ2 ถุงด้วยกัน
คุณสุเทพอยู่ไหนสุเทพ
นะคุณสุเทพวงผุดผาดอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นู่นลุกไม่ขึ้นครับลุกไม่ขึ้นครับ
ลุกไม่ขึ้น
ครับ มีอะไรอีกครับว่า
ครับก็หมดแค่นี้นะฮะ
หมดแค่นี้ปรบมือให้กับผู้มีอุปการะคุณทั้งหมดเลยครับ
ครับผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ครับ ก็ใน วันนี้เราคิดว่าพิธีการนั้นเป็นกันเองนะครับเราจะให้พิธีการ
ฮะ ยังมีอีกท่านนะอาจารย์ประยูร
ใครอ่ะ
คุณชีวินฮะวันนี้ มา จัดการเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพบันทึกภาพ
การถ่ายภาพบันทึกภาพแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีภาพมาโชว์ให้เห็นนะครับ
ครับผม
ในช่วงหนึ่งเดี๋ยวมีอะไรแนะนำก็เดี๋ยวก็ชีวินช่วยแนะนำนะในช่วงที่ในตอนนี้เชิญทุกท่านที่อาบน้ำเข้ามาสู่ณ
ครับผม
สถานที่แห่งนี้ให้พร้อมกันหลายคนที่เดินทางมา
ครับผม พร้อมกัน ฮะ
ในต่างจังหวัดเดินทางไกลใกล้บางคนนั่งเครื่องเพื่อนตุ้ยคิดว่ามาไม่ได้ฝนตกน้ำท่วมทางขาดแต่เครื่องบินบินได้ครับ
ครับ ครับ
นะเครื่องบินบินได้
มา
หลายคนที่มีปัญ
ทุกครั้งไม่เคยขาดนะฮะสำหรับคุณพงษ์พันธ์หรือคุณตุ้ยของเราครับผม
ครับ มาโดยตลอด แล้วก็ พักดีอยู่ไหนไม่รู้พักดีกระจรชัยกุล
พักดีขจรชัยกุลทุกแห่งเหมือนกันท่าน
พักดี โอเคขอบคุณมากนะครับก็มาอยู่ตลอดแน่นเหนียวในหลายๆคนเพื่อนตีตราดนะครับจันทบุรีนี่ไม่ต้องพูดถึงมากันเป็นจำนวนมากฉะเชิงเทรานะ
ทางนี้ขอบคุณมาก ครับผม ครับ ครับ ชลบุรี
ก็เท่าแก่นี้สง่านะครับนะ
ฮะ อ๋อ
ก็ใครไปเมืองฉะไม่รู้จะไปไหนก็โทรหาสง่ากันแล้วกันนะครับก็สามารถที่จะ
ครับผม
เรียกใช้ไว้วางกันได้
ฮะ
ในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เราจะมีพิธีการขั้นต้นพอสังเกตนะกันทีเนาะ
ครับผมใช่
พิธีการก็เดี๋ยวพอพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ พร้อมกันได้หรือวัดหลวงปู่ทิมใครอยากได้
ครับผม
ฟรีๆก็คุยกันเองเพราะหลวงพ่อเชยคือเจ้าอาวาสเนี่ยอยู่ในมือของชลินอยู่แล้ว
ครับคุยกัน ครับคุ้นเคย
เหลืออย่างเดียวว่าจะโบกปูนเมื่อไหร่ คือชลินบอกว่าจะยึดแล้ววันหนึ่งรถบัสบางทีมาเป็นสิบสิบคันนะครับที่เพราะฉะนั้นในตอนนี้ชลินเนี่ยเกือบยึดวัดไร่ไว้เทียบเพียงได้ครึ่งเดียวนั้นนะได้ครึ่งเดียวนะอีกครึ่งถ้าได้ครึ่งเมื่อไหร่ก็ถึงวันนั้นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เรียนว่า
ครับผม
หลังจากที่เรา ทานข้าวตอนเช้ากันแล้วเพื่อนชลินก็จะพาไป
ครับผม
นมัสการเกจิอาจารย์ ไปวัดละหารใหญ่หลวงพ่อสิงห์พระครูสุภัททาจารคุณ
ครับ
แล้วก็ไปวัดละหารไร่เป็น มีรูปปั้น ของหลวงปู่ทิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกงบประมาณถ้าผมจำไม่ได้จำไม่ผิดประมาณ150
หลวงปู่ทิม ครับผม
ล้านเดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันที่นั่นนะครับแล้วแต่ในวันนี้
อือฮึ ครับผม
ทุกท่านก็จะได้ของที่ระลึกไปแล้วนะครับแต่เพื่อนชลินหรือประธานชลินมีของแจกพิเศษเดี๋ยวดูดีๆเดี๋ยวดูดีๆนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ชลินได้กล่าวประธานได้กล่าวเสร็จแล้วนะครับก็จะเชิญในแต่ละจังหวัดมาไล่มาตั้งแต่จังหวัดตราด ในแต่ละจังหวัดพอขึ้นมาบนเวทีแล้วเนี่ยครับจะให้พูด
จันทบุรี
แต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรชื่อเล่นห้ามพูดมากครับใครพูดมากเก็บ100นะครับยกเว้นผู้แทนจังหวัดในลำดับสุดท้ายก็จะให้กล่าวความรู้สึกนะครับในแต่ละจังหวัดจะเป็นแบบนี้ขึ้นมาเป็นทั้งจังหวัดเลยแล้วในแต่ละคนก็ได้พูดแนะนำชื่อตัวเอง
ครับ อ่าใช่ ฮะ ครับผมเพราะว่าบางทีก็จากกันไปนานๆ
เนาะ ใช่จำ
บางทีก็นึกก็ชื่อไม่ออกนะฮะ
แล้วถ้าให้เราทั้งสองแนะนำก็อาจจะรู้ชื่อจริงไม่รู้ชื่อเล่น
ฮะ
เคยอยู่จันทร์ก็ไปอยู่ตราด
อืมใช่
เคยอยู่ฉะเชิงเทราไปอยู่เชียงใหม่อย่างเช่นเพื่อนตุ้ยอย่างเงี้ย
อ่าใช่
นะครับก็จะได้มาแนะนำว่าไปอยู่ตรงไหนอย่างไร
ครับผม
ครบแต่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นจะเป็นจังหวัดสุดท้ายนะครับเรียนทางฉะเชิงเทรานะครับเป็นจังหวัดสุดท้ายเพราะว่าในข้างหน้าเนี่ย
ฮะ
จังหวัดฉะเชิงเทรา จะเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับก็จะแนะนำเป็นรายคนแล้วก็จะให้ตัวแทนของทางฉะเชิงเทราได้กล่าวถึงการจัดงานนะครับ
ในปีต่อไป
โดยก่อนหน้าที่จะกล่าวนะครับท่านประธานชรินทร์ จะมอบธงไม่ทราบว่าธงเอามาแล้วยังเย็บเสร็จหรือเปล่าไม่ทราบครับธงอ่ะถ้าธงเย็บยังไม่เสร็จให้ไปเย็บให้เสร็จนะครับ นะให้ไปเย็บให้เสร็จแล้วรีบเอามายังมีเวลาเดี๋ยวผมจะหน่วงเวลาไว้นะครับ
อืม
ประธานชรินทร์ ธงทำเสร็จหรือยังครับหรือกำลังเย็บอยู่ กำลังเย็บอยู่นะอ้าวไม่เป็นไร
อ๋อทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเขาบอกหนึ่งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งนะครับเอานะครับ
ครับผม
ครับในช่วงนี้ก็เรียนอีกครั้งนะครับ ผลไม้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มา
หยิบ
เอาไปได้เลย
นะฮะมาหยิบเอานำเอาไปที่โต๊ะบริโภคได้เลยนะฮะครับผม
นะครับ มาหยิบเอาไปได้เลย นะครับ สำหรับเครื่องดื่ม
ฮะ
เบียร์มีไหม
เบียร์มี
มีผู้อุปถัมภ์นะ
ครับผม
อยู่ข้างผมนี้
ฮะ
เป็นสุราน้ำแดงมี
มี
เรดเนาะ
เรดเลเบิล
ก็ตั้งอยู่ก็ตามอัธยาศัยใครถนัดจะไปหยิบ
แล้วก็รีเจนซี่มีดำระดำระ
คือทารีเจนซี่ก็มีอยู่บางเล็กน้อย
ครับผม
นะครับภาษาระยองบอกมีบาง
มีบางนิดหน่อย
นิดหน่อย แต่ถ้าผลไม้มีนักหนัก
โอ้โหมีนักๆเลย
ผลไม้มีนักหนักเลย
ฮะ
แล้วก็ ปรากฏวันนี้ใครมาทางเส้นทางคลองทุเรียน นะครับทางสุขุมวิทที่มาจากระยองนะ
ครับผม ฮะ
เข้าคลองทุเรียนครับจะเห็นว่ามันไม่สะดวกก็ขอโทษบรรจงกาสุรงด้วยนะที่ขับมาแล้วมีกันลุกมันมากจริงๆก็ถนนมันกำลังทำนะบรรจงเนาะกันลุกมันชุมมากหลุมนะหลุมเนี่ยภาษาระยองเขาเรียกว่า
อ๋อ หลุมนี่แหละภาษาระยองเรียกว่ากะลุก
กันลุกนะครับ
ฮะ
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับประทานอาหารกันแล้วก็ เดี๋ยวรอเวลาอีกนิดนึงเราจะเข้าสู่พิธีการซึ่ง
ครับผม
ใน มี อีกเรื่องหนึ่ง ใครที่ต้องการจะซื้อทุเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียน ด้วยผมอยู่ภาคสหกรณ์ก็แนะนำเพื่อนที่อยู่ในจังหวัดด้วยและอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
สหกรณ์นั้นต้องไม่แสวงหากำไร
อืม
ขออนุญาตโฆษณานะ
ครับ
สหกรณ์นั้นต้องไม่แสวงหากำไร ผมก็พยายามจัดตลาดให้สมาชิกของผมและสมาชิกในจังหวัดระยองมีที่ยืนก็สร้างตลาดใหม่ขึ้นมาที่ข้างพื้นที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูใช้ชื่อว่าตลาดสี่แยกคอมเพล็กซ์
อืม
ตลาดนี้นะครับก็ได้รับการดูแลจากท่านรองมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ครับ